เอาเลขไหนก่อนดี
เอาเร็ว
เลขเจ็ดก็ไม่ได้
เอาเลขห้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวแก่ เอาไปช่วยป๊าป๊าเร็ว ตัวเองไม่บอก
ทดสอบป๊าป๊า
ทดสอบแรงป๊าอะไรเป่าทีเดียวเป่า เดี๋ยวน้ำลายกระเด็น
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะตัดเติมอะไรเนี่ยเลขห้าเลขเจ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อาจารย์มันถอนเทียน
ว่าไม่สามารถสลับตัวเลขได้ จน จนเลขหกตามมาถึงเนี่ยเราถึงจะเลิกสลับหกปีสิบหกปียี่สิบหกอะไรถึงตอนนั้นก็ยังชั่วหน่อยไม่แต่วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าโอเคแล้วก็ หลายปีแล้วที่เรามีการฉลอง จะบอกว่าวันเกิดปีนี้ก็ไม่อยากจะ ฉลองวันเกิด เดียวๆ ใช่ไหมไม่เกี่ยวกันนะ
มอง
ความหมายก็คือว่า สุภาษิตเขาพูดว่า ถึงแม้ เรา ไม่สามารถที่จะเลือกเกิดวันเดียวกันได้
ครับ
แต่ เราก็ร่วมจัดงานวันเกิดด้วยกันได้
อ๋อ
ฉะนั้น
ครับ
อยากจะสำหรับ ช่วงนี้เนี่ย ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหายกมือขึ้น
โอ้โหเยอะเลยเพื่อนฝูงเยอะ
อ่า ฉะนั้น อัน นี้
Happy Birthday ด้วยกัน
เราจะมา birthday ด้วยกันส่วนอีกครึ่งปีเดี๋ยวไปว่ากันเอง ว่าเขาจะร่วมหรือไม่ร่วม
ใครอยู่ใครอยู่ซีกนี้บ้างเนี่ย
อ่ะก็ครั้งนี้ก็ ร่วมจัดผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงหนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาร่วมกันเราจะทำอย่างนี้ ทุกปีมันจะได้ไม่ใช่รู้สึกแก่ไปคนเดียว โอเค
ดีครับครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับนั่นแหละครับเพื่อนท่านน้องๆทุกคน ร่วมกันจัดทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พวกเราก็ไม่มีอะไรจะให้
นี่ของปีที่แล้วเหรอ
ของปีที่แล้วครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวปีนี้จะถ่ายกันใหม่
อ้าวปีที่แล้วใส่สีฟ้าเหรอ
ก่อน
เราเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเกิดเราลืม
อ่ะแล้วนี่นี่กลับมาก็เป็นสีฟ้าอีกฟ้าเดียวกันป่ะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
แต่ไม่มีเทคนิค ตรงนี้ด้านหลังพวกเราอวยพรให้เจ้านาย
โอ้ยเห็นแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ดีทำหน้าแตกของใคร
ยุ้ยยังไปวาง
เออเมื่อเช้าใครให้อ่ารับก่อนรับก่อน
ยังไงก็
ยุ้ยยังไปวางเลย
ขอบคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับปกป้องคุ้มครองให้นายพวกเราทั้งสองท่านแล้วก็ครอบครัว ทุกคนของเจ้านายนะครับมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพร่มไทรให้กับพวกเราทุกคน นะครับ
ก็ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนทุกท่านนะ
อ่ะตบมือหน่อย
ว่าพรดีๆที่ทุกคนอะไรที่ให้มาเนี่ยก็อย่างที่บอก เราที่อะไรนะหนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดสิงหาร่วมรับกัน นะ
แล้วคนเกิดวันอื่นไม่ร่วมรับเหรอ
พร้อมกัน วันอื่นเนี่ยของคนอื่นเราแบ่งเป็นสองชุด
ให้แค่สองชุดเหรอ
อืม อ่ะก็ อย่างเช่นทุกปีสุขภาพแข็งแรง นะ เรื่องนี้เรื่องสำคัญ นะเลขความจริงกันทีหลังเปลี่ยนไม่เอาเลขได้ไหม
อ่าอ่าประธาน
โกะไม่ขอโบนัสอีกเหรอปีเนี้ย
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปมาไว้มาถ่ายรูปเออ ท่านประธาน แม่เข้ามา
อารมณ์ดีๆอย่าไปแตะให้อารมณ์